อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หมา
เฮ้ยหมา เฮ้ย
นกอินทรี
ก็เฮีย นกอินทรีพองเดีย นก นกอะไรอ่ะนกกระจอกเทศปะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี น้องๆนะครับหรือว่า เอฟ ซี คุณพี่นะครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV ครับโดยที่สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังจะได้รับชมอันนี้คือเป็นเกมจำลองเหตุการณ์สงครามที่สมจริงมากๆนะครับซึ่งถ้าใครดูข่าวช่วงนี้นะครับก็จะรู้ว่าบนโลกเรากำลังมีเหตุการณ์ภาวะสงครามอยู่ที่อิสราเอลใช่ไหมครับแล้วก็มีพี่น้องชาวไทยเสียชีวิตไปด้วยพอสมควรนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับมันน่าสนใจกับเหตุการณ์ช่วงนี้พอดีนะครับผมก็เลยนำมาเล่นให้กับคุณผู้ชมนะครับอย่างแรกเลยคือเกมนี้ชื่อว่า SIXDAY In Fallujah นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทหารสหรัฐจะต้องหนีออกจากประเทศอิรักนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์จากเรื่องจริงที่เอาทหารจริงๆมาทำเกมเลยนะครับแล้วก็สมจริงมากๆโดยที่ความสมจริงของเกมนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลาของแผนที่แล้วก็สถานการณ์ด้วยนะครับก็คือเรื่องแสงเรื่องสีเรื่องความมืดเนี่ยถ้าปรับให้มันมืดเนี่ยคือมันมืดจริงๆนะครับแล้วก็ผู้ก่อการร้ายในเกมนี้เนี่ยมันซุ่มจริงๆคือมันจะหลบอยู่ตามหลืบตามซอกหรือว่าถ้ามันวิทยุคอกันคือมันจะยิงปืนใหญ่มาลงที่หัวเราตายเลยนะครับความยากของเกมนี้มันเลยยากมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเราเล่นให้มันเป็นโหมดสมจริงเนี่ยเราจะโดนยิงหนึ่งถึงสองนัดเราจะเราจะตายทันทีเลยคุณผู้ชมนะตกเลือดตกตายเลยนะครับเป็นอะไรที่เพื่อนชุบไม่ได้ด้วยวันนั้นในเกมนี้นะครับมันสมจริงมากๆแต่ว่าวันนี้ครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าเสียงในเกมนี้มันสมจริงไปด้วยนะครับถ้าเราเปิดไมค์ในเกมนะครับมันจะเหมือนกับว่าเราต้องใช้
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
วิทยุในการสื่อสารจริงๆแล้วก็ถ้าเพื่อนอยู่ข้างหลังเรา
เดี๋ยวไปเช็คบ้านหน้ากันเผื่อมี
นะครับเราก็จะได้ยินเสียงแบบหน้าหลังชัดเจนเหมือนเราตะโกนในชีวิตจริงเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้คลิปนานๆเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้โปรแกรมสื่อสารจริงๆนะครับนะมันจะทำให้คลิปเราเล่นได้นานขึ้นนั่นเองก็ขออภัยนะครับเอาละครับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกนะฮะใครที่มือว่างฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ Let's go ครับทุกคน เกมนี้เขาบอกว่าถ่ายทอดมาจากประสบการณ์ทหารมากกว่าร้อยคนในการไปรบในสงครามจริงเลยนะที่เรียกว่าสร้างมาจากเรื่องราวของจริงเลยนะ
เออเอาประสบการณ์จริงมาเล่าเลย
ได้ดูเลยพลทหารแอคเคอร์แมนเห็นปะไอ้ที่ไปฆ่าไททันมาแน่นอน
<laughs>
เอาล่ะภารกิจอันนี้คือภารกิจที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย
มี sniper ด้วยมึง
Apartment Building โอ้ หน่วยเรากำลังจะโดนโดน sniper ยิงอยู่ครับ
ระวัง sniper นะ
โอ้ sniper อยู่ที่ป้อมนี้
แอบหลังรถแอบหลังรถ
โอ้โหโดนยิงตีน เมื่อกี้ก็ตีกระตุกเลย เอาละครับก็เข้ามาสู่ในเกมนะครับก็คือเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เราจะต้องเล่นกันสี่คนนะครับก็คือภารกิจเราจะต้องออกไปจากที่นี่นะครับก็คือไอ้เมืองเนี่ยมันโดนแบบ ยังไงอ่ะมันมีภารกิจก็คือเมืองมันแบบโดนยิงแล้วก็ประชาชนตายห่าหมดเลยครับส่วนวิธีการเล่นก็เอ่อเวลาซูมนะเรากดเอ่อลูกกิ้งเมาส์จะเป็นการเข้า scope แล้วก็ คิว อี
ปืนกูไม่มี scope อ่ะโทษที
กูไม่ได้ยินนะมึงพูดว่าอะไรนะ
ตรงนั้น
ปืนกูไม่มี scope
ปืนมึงไม่มี scope แล้วมึงใช้ปืนที่อะไรวะ
ปืนเฮียนะไม่รู้
ตรงนั้นมีศัตรู
อ๋อมี mark มี mark จุดด้วยเหรอ อืม
ถ้ากูโผล่หัวไปกูจะโดนยิงกูจะโดนยิงหัวไหม sniper ตอนนั้นแม่นพอปะวะ
มึงก็ลองวิ่งไปดูเดี๋ยวอ่ะเราจะต้องวิ่งชิดกำแพงใช่ป่ะตามหลักแล้วอ่ะ
ไม่ไม่เราต้องให้รถถังอะนำเราไปไอสัตว์ฮัลโหล
วิ่งออกไปก็ตายวิ่งออกไปก็ตายเลยวะ
เออมึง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 สั่งรถถังให้ไปข้างหน้าดิ
มันสั่งยังไงแล้วมันสั่งไม่ได้เราต้องไปก่อนนะเฮีย
มัน
ไปไหน
เออเราน่าจะต้องวิ่งเท่าที่กำบังตรงนั้นก่อนนะ
ไปไหน ไอ้เหี้ยไปตายอะดิ
อ่ะเดี๋ยวกูลองไปดู
ได้เลย วิ่ง
อุ้ยนี่ไงรถถังลุกขึ้นแล้ว
โอ้ อ่าอ๋อเดี๋ยวต้องมีคนขึ้นไปข้างหน้าก่อนถูกป่ะ
ไม่เกี่ยวอ่ะมึงแค่มาข้างหน้ารถถังมันก็เคลื่อนแล้วเว้ย
แล้วคนเชี่ยอะไรเดินนำหน้ารถถังว่ามึงจะบ้าบอย
เนี่ยมึงแค่มาลงข้างหน้าเนี่ย ไม่มาอยู่ตรงนี้ไอ้ควายตรงล้อเนี่ยไอ้ควายมาดิ
เฮ้ย โอเคโอเคโอเคกูมาลบอยู่ดีกูกลายเป็นไอ้ควายเฉยเลย
เจอคนอยู่ตรงไหน ไอ้ควายวิ่ง
แล้วบูมไปไหนแล้ว
มือไหน
อยู่
สมุนก็หลบอยู่
อันนี้
ตรงกำแพง
หลังบ้าน
ที่พื้นที่พื้นบอกว่าอะไรที่พื้นบอกว่าอะไรที่พื้นบอกว่าอะไร
โอ้ย
ที่พื้นบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไรเนี่ยภารกิจ
มันมีเวลาอ่านเดี๋ยวโดนยิง
ภารกิจอะไรเนี่ยเออสิบห้านาทีอะไรไม่รู้เราต้องชาร์จบ้านว่ะบูม
Objective เราต้องทำการยึดบ้านแล้วก็นั่นแหละทำการยึดบ้านแล้วก็ไปช่วยไปไปช่วยเหลือผู้คนบาดเจ็บ
โอเค
โอเค
คนที่บาดเจ็บเราต้องไปช่วยเหลือด้วย
โอ้มันโอ้มันยิงทะลุแบบบอทมันยิงทะลุมาก่อนเลยว่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ลวงลวงลวง ชาร์จบ้านปะ
มึงเห็นคนเหรอเห็นคนเหรอ
เออ
มันคนปะไม่ใช่คนเอ้ย
ผมเห็นอยู่บนหลังคาตรงนั้น mark ละ
โห
มาแล้ว
นี่มัน ทีมซีเรียส
เห็นแล้ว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 
เฮ้ยใครใครมีลูกซองมาวะใครมีลูกซองวะ
ไอเบเกเป็นลูกซอง
ก็บอกมีแต่ลูกซองยิงไม่ได้ไปเกินเอา
เอองั้นเบเกตเออเราเราเราจะ
ตายตายตาย
ได้
ชาร์จประตูบ้านนี้ไหม
ได้ ได้แล้วได้แล้วผมผมมีปืนกลละผมเห็นแล้วผมมีปืนกลละ
เบเกตนำหน่อย
บ้านนี้
mark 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 ให้หน่อย
บ้านนี้ เฮ้ยมีเสียงแว่วๆว่ะเสียงแบบเสียงดังใน
ได้
เบเกตนำ
บ้านโคตรสมจริงเลยอะ ได้ยินปะเสียงโคตรสมจริงเลย
ไปมีเสียงอยู่ข้างใน
มึงระวังนะจุดแคบๆมันก็ยิงได้นะเว้ย
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
เตะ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 ประตู
เออค่อยๆค่อยๆเว้ยโอ้โหหลังประตู
มืดจังวะ
ใช่เออรู้สึกว่าต้องกดตัว X เพื่อแบบเพื่อใช้ไฟฉายปะ
ตัว X X เพื่อไฟฉายใช่ไหม
โอ้โหแล้วกดเช็คกระสุนยังไงวะ
กด อา
อ๋อต้องกด R ค้าง
R R
อ๋อ กด R ค้างโอเค
R R คางเช็คกระสุน
โอ้เข้าบ้านแบบตัวหนักๆนะครับปีนยาก ระวังนะโอ้ย
ว้าว
โอ้รถถังเสียงแม่งยิงแบบ
รถถังรถถัง
โอเคคือจุดเกมเนี่ยบางจุดนะถ้าเราแบบยืนเฉยๆมันจะมีพวกยิงสนับสนุนมาโดนหัวเราด้วยต้องระวัง
ปืนกูไม่มีไฟฉายว่ะโทษที
มึงเปลี่ยนเป็นปืนพกก็ได้นะ
เออว่ะจริงจริงจริง
ระยะใกล้เป็นลูกซองก็โอเค
โอเคซ้ายเคลียร์
โน่นมีปืนตั้งอยู่หนูเห็นเปล่า
เฮ้ย ปืนมันตกละปืนมันตกละ ปืนตกแต่ไม่ได้แปลว่ามันตาย ถ้าเรายิงทะลุตรงนี้
ดูระวังหลังนะหน้าต่างขวาระวังหน้าต่างขวาไว้
เมื่อกี้เหมือนกูยิงทะลุ
กูเช็คหน้าต่างขวา
ไอ้ปูนไปตายนะ
โอเคเดี๋ยวกูจะขึ้นบันไดไปนะ
อ๋อมันยังไม่ตายว่ะยังไม่ตายว่ะ กูมีระเบิดนะซัดเลยไหม
มึงใจเย็นดิมึงจะมึงจะระเบิดเลยอ่ะมึงยังไม่รู้เลยว่าข้างบนมีคน
บุมบุมพี่จะปาระเบิด
มี มี
ถอดสลัก ง้างปา เฮ้ยนี่ไม่ใช่ของกูนี่ไม่ใช่ของกู
ใครปาระเบิดข้างล่าง
ไม่ใช่ของกูอันนี้ของกู
เจมปาระเบิด
มันมันก็ปาเป็นไว้พวกมึง
มันก็ปาเหมือนกันนะ
เออ
ต้องให้เบรกเกตนำไหมลูกซองอ่ะ
ก็ดีนะแต่ว่าโอ้โห
เนี่ยมีปืน เอ็ม จี อยู่นี่ เอ็ม จีอะไรไม่รู้
คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูเอฟเฟกต์นะครับ
กูถืออยู่ในเอ็มจี อยู่เนี่ยแต่กูใช้ไม่ได้ไงอยู่ในบ้าน
ถ้าระเบิดใส่ในบ้านนี่คือฝุ่นคลุ้งด้วยนะฮะมีฝุ่นด้วยดู
เฮ้ยมันไอมัน
คนอ่ะมีคน
ผู้ชมเห็นไหม
ไอมันไอมันไอ
ใดอยู่ข้างบนมีคนใดอยู่ข้างบน
กูกูกูไอกูไอไม่กูไอ
อ๋อ
กูว่ามันน่าจะตายแล้วเปล่าวะ
โชคดียิงทัน
<laughs> ถ้าเป็นกูเข้าไปนะ เราเราควรลงเลยไหม
ลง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 ต้องเคลียร์ตึกข้างหน้าช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
นี่ถ้าเล่นแบบสมจริงเราต้องใช้ไม้นะแบบเนี้ยฮัลโหล
มานี่มานี่ ไอเกมมานี่
โอเค
ไปไปทางนี้กัน นี่ทางนี้ไปได้
เคลียร์แล้วนะ
ยังไม่เคลียร์
เอาแล้วพูดหาพ่อ โอ้ยมีคนล่วงมีคนล่วง
กูโดนยิงจากไหนวะ
กูโดนยิงจากข้างหลัง
เออโอเคบูมหลบใต้บันไดกัน
โอ้ที่ ที่ที่บุมแขนเจ็บ
กูยิงกูยิงกูยิงมาตายมาตายมาตาย
ที่บุมแขนเจ็บไปแล้ว
Call teammate for first aid
อืมไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ไม่ยอมใส่หูฟัง
ใครเป็นหมอใครเป็นหมอ
Call team Call teammate for first aid
ผมไม่ใช่หมอผมเป็นซอ
โอ้
โอเคไ
กูไม่มี
ทีมเมท
ม่มีหมอ
กูกูกูไอ้นี่ละ
เนี่ยมีใครมีใครช่วยไปแล้วอะ
กูกูกูช่วยกูช่วย อ่ะบูม เป็นไงบ้าง
ได้อยู่
อ่ะกูบักไปที่เรียบร้อยไอสัตว์เข้ากำแพงไปแล้วกู
โอเค
<laughs> สมจริง
เจ็บสมจริง
แล้วกูจะออกไปยังไงอะกูออกไม่ได้
<laughs> มาอยู่ในนั้นไปเลยบอย
เอ้ย เฮ้ยมีระเบิดด้วยมึง มึงมันวางระเบิดไว้มันวางระเบิดไว้ข้างล่าง
มีด้วย มีด้วยเหรอ
มีระเบิดอยู่ข้างล่างตึกตึกหายได้นะระเบิดอะ
<laughs>
มันเป็นระเบิดถังใหญ่เหมือนใน Ready or Not อะถังเบ้อเร่อเลยอะ
เออ กูขึ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงข้างล่างแล้วกันนะ ไป โหเสียงปืนแม่งสมจริงมากอะ
โอ้ มึงก็ออกมาแล้วกูทำไม
ทหารบาดเจ็บอยู่ไหนลองเอาเขาออก
ไม่รู้
ไม่รู้
กูไม่รู้กูเดินมาพร้อมกัน
อ๋อเห็นแล้วผมเห็นแล้วทหารบาดเจ็บ
อุ้ย ชื่อนี่ใครวะ
Jesus ผมเห็นทหารบาดเจ็บแล้วแต่ว่าเราต้องเคลียร์ที่นี่ก่อน
อยู่ไหน โอ้โหกระสุนหมด
มันจะไม่ไปจนกว่าเราจะเคลียร์ที่นี่เราเคลียร์ที่นี่ก่อน
เชี่ย โอ้ ว้า
พวกมึงทำอะไรกันพวกมึงเป็นอะไรกัน
เอ้ ย
เออเออเออ
เออ ลืมเช็คกระสุนบอยมึงเลิกสิ่งกำแพงก็ทีดิ
เฮ้ยแล้วกูออกยังไงล่ะไอ้เฮียนี่
อะไรห้องอะไรกูที่กูตายนะกูเอง
อืมเอาเหี้ยโดนสไลด์เต็มหัวเลยเหี้ย
เฟสไลน์เฮนรี่ เฮ้ย รถซิ่ง
โอ้โห
ระเบิดแน่ๆครับนั่น
เออ
จี
คาร์บอม โอ้โห
ไอ้เหี้ยของจริงมันแรงขนาดนี้เลยวะ
ใช่ทำไมอะไรขนาดนี้จะระเบิดรถถังได้ยังไงมึง
น่าจะอัดมาเยอะอยู่ระเบิด
อืม
ไอ้กูเป็นหน่วยปืนกลหนัก
เฮ้ยผมเป็นหน่วยปืนที่มี scope แล้ว
แล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย
เออ ได้หน่วยกูไปอ่ะดิ
แสดงว่ากูเป็นหมออยากเกิดเป็นหมอ
เฮ้ย ผมผมผมเป็น leader มัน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 จะมีบอกอยู่อะเวลากดสลับอาวุธอะผมเป็น leader ตอนนี้
อ๋อ โอเคโอเค ไม่นั่นคือแบบภารกิจคือมันไม่บอกเราสักนิดเลยเหรอว่าจะให้เราไปไหนอะไรเงี้ย
ดู กูเป็นกูเป็น assist กูเป็น assist
ภารกิจตอนนี้คือป้องกันรถของเรา
ป้องกันรถอ๋อ defense convoy from incoming
ฮะ
แต่เราต้องป้องกันรถ
แล้วมันจะมาจากทางไหนวะ
เราเราต้องเราต้องป้องกันรถไม่ไม่ให้ไอ้รถระเบิดอะมาชนรถรถถังเรา
กูไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยปืนปืน ไอ้เหี้ยปีกำแพงห้อยเลย
เราเราเราต้องห้ามให้รถระเบิดนั่นมันมาชนรถถังเรา
โอเคโอเค
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมี อาร์ พี มี อาร์ พี จี ด้วย
มีพีจีด้วยเหรอเชี่ย
ตรงกูเนี่ยกูยิงตายไปแล้ว
กูว่าถ้ามัน ยิงมานะมันบอมเราหมดทีเดียว
main main route ฝั่งใต้
รถมารถมารถมา
แน่ๆ
ฝั่งใต้ใต้มันบอกว่าใต้
โอเคโอเคโอเค ใต้ทางไหนวะ
ไปคือทางหน้ารถหน้ารถไปหน้ารถ
ใต้ใต้รถ มาแล้วล่ะ
โอเคแล้วแล้ว เสียงมันน่าจะระเบิดดังมากเลย อืมโอ้
ระเบิด
เอามาเราใช้หน่วยกูนี่เอง
แต่ผมฟังคำสั่งให้มันเป็น leader
เฮ้ยไอ้เชี่ยอีแอบอีแอบยืนข้างกำแพง
เรากำลังมาโอเค
คือมันต้องกำแพงไป
เฮ้เราอ่า
Locate and destroy enemy mortar ต้องไปทำลายปืนคกมันว่ะ
เรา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 ต้องไปหา mortar อยู่ทางทิศใต้เมื่อกี้คำสั่งบอก
ทางนู้นใช่ไหมข้างหลังใช่ไหม
อยู่ที่ใต้ต้องตรงไปหน้ารถหน้ารถที่ใต้อยู่หน้ารถ
หน้ารถหน้ารถหน้ารถ
พบกันให้ไปเลยไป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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ระวังระวังตรงนั้นระวังไอ้ไปเกต
มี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 คนมีคนตรงกำแพงมีคนตรงกำแพงยิงให้ที
หาอยู่หาอยู่
อยู่รู้เลยอยู่รู้
ตายมั้งมั้งไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันจะไม่มันจะไม่ยิงมาจากพวกตึกนู้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็น
หอท่าหอท่า
mortar มีไหมมีมีมีใครเห็นเส้นไหม
mortar mortar มาจริง
มาจากไหน
ไม่เห็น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 ไม่มีเส้นไม่มี ที่เราต้องข้ามนะเราต้องข้ามนะ กูไปก่อนนะกู
เล็ง
ไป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 
ไปก่อนนะ กูกล้ากล่าวเขาว่าไม่
กูดูให้อยู่กูดูอยู่
ไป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 
มาบอกมาบอกว่า
เฮียมีรถ
รถมารถมารถมา
รถคาร์บอมรถคาร์บอม
มาบอกว่าอยู่แถวหลังคา
เฮ้ยเออ
ยิงกันละ
เกือบโดนเกือบโดนกู
โอ้
โอ
เลย
ช่วยมันดิ้ โดนแรงระเบิด
พี่ไม่ใช่หมอพี่ไม่ใช่หมอ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าพี่นั่นได้
กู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 
ไปไปไปปฐมชั่วคราวเพื่อน
ช่วยแล้ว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 
โอ้โหมันมันยิงรัวๆเลยมันยิงกดรัวๆเลย
มาบอกว่ามอท่าถูก มาบอกว่ามอท่าถูกตั้งอยู่บนหลังคาเราต้องไปหลังคา หลังคาจุดไหนไม่รู้อะ
สวยสวยบูมสวยสวยสวย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าระบุม กระสุนหมดกระสุนหมด
กระสุนมีกระสุนมีตายหาไปแล้ว
มันบอกว่ามีรถจะมาระเบิดพีชีพอีก
ที่ไหน
ไม่รู้ใครไม่รู้
ข้างหลังข้างหลังเขาถังเราได้ยินเสียงกูกลับไป
โอ้โห เอาระเบิดรถถังเราระเบิดไปแล้ววะ
กูต้องกลับไปกันรถถังไอ้บูมกลับกันรถถัง กูกลับไปกันรถถังหน่อย
โอ้โหไม่ไม่ได้ตายภายในนัดเดียวด้วยพวกนี้
บนหลังคาบน
เกิน
มามา
หลังคา
มามาบอกให้เราหาบนหลังคา
บนหลังคาเหรอ
ใช่มันอยู่บนหลังคาไอ้มอมอมอท่าเนี่ย nearby rooftop อะมันบอกหามัน
โอ้โหแล้วแบบ โอ้โหหลังคาแต่ละ
อยู่ด้านหลัง
คนเยอะซะด้วย
มันบอกให้เช็คหลังคาแถวทิศใต้เมื่อกี้บอกว่าทิศใต้แถวใต้อยู่แถวใต้โอ้โดนยิงจอดับเลยผม
เอ้า
อือหือ อย่าบอกแล้วยิงกันเอง
ไม่ได้ยิงอ้าว
<laughs> จอดับเลยผม
ไอ้ไปเกมมึงมึงโผล่มาที่เหมือนศัตรูแล้วกูก็ซัดเลย
<laughs> โดน <laughs>
โอ้ชิต
เพราะกูกันรถถังอยู่เหี้ยเอ้ย
โว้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 
ผมก็นึกอยู่ว่านั่นใครศัตรูมายิงดาว
บูมบูมอยู่ไหนวะบูมอยู่ไหน
อยู่รถถังกูกันรถถังอะ
กูกำลังกลับกูกำลังกลับไปที่รถกูกำลังกลับไปที่รถ
โอ๊ยโอ๊ยกูตายเหี้ยโดนลุม
เรียบร้อยพี่บอยโดนลุม
เอาตายไอ้บอยตายแล้วเหรอ
มึงไม่ตายโอ้โหมัน กูตายละไอ้สัตว์พ่อมันก็ยี่สิบ
เออ แปลกเลย
ไอ้นี่บบูเลต
มึงคบหาไม่เห็นจะเจอเลยไม่อยู่ไหนวะ
บอกว่าอยู่บนหลังคาแต่เราไม่รู้หลังคาไหนเลย
เออ เหมือนเหมือนกูเห็นแล้วเหมือนกูเห็นแล้ว
ไปเจมวิ่งไปตรงๆกันแหละ
ได้เลย ที่นี่ใครโอ้โห
เกม
อืมเรียบร้อยพี่เจมส์
ก็จะบอกว่า ตรงนี้เยอะมากเกมตรงนี้เยอะมากเกม
โอ้ยโดนปืนคอ
<laughs>
<laughs> เอ้ย
ไอ้เหี้ยมอได้ลงไหลกูขาหายไปแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย โอ้โหยากูจะหมดพวกมึง
เกือบยี่สิบตัวเลยเลย
ไอ้เหี้ยแบบยิงโดนยิงนัดเดียวคือแบบ เอากูเป็น <laughs> กูเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วทุกคน
เออ
ไปแล้วเฮียกูโดนปืนคกตายไปแล้ว
มันคก จอดับเลยว่า นี่แหละ
ขวามือ
ยิงกระสุนหมด
อืมเจ็บเจ็บมาก
มันโคตรเยอะเลยเจม
อ้า
เออเรียบร้อย
เต็มหัว
เป็น
โดน
เลย
ลมเลย
แค่นัดเดียว
อืม after action report mission fail
เนี่ยกูโดนตรงนี้ แหละ กูโดนตรงนี้แหละไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
แค่นัดเดียวไอ้เหี้ยแบบนัดเดียวแบบถึงตาย โอ้ชีวิตจริงโดนลูกเจ็ดยิงเข้าแค่ไหล่ก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
มีเครื่องบินด้วย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นอะไรอ่ะ
ต้องต้องดูตอนสลับอาวุธพี่
อ๋อ นี่คือหน่วยเราใช่ไหมคือพอนำก่อนถูกปะ
ไม่เราน่าจะอยู่ข้างล่างอยู่ตรงรถถัง
กูเป็นแอซิดอีกแล้ว
เฮ้ย
อันนี้กูอีกแล้ว
เฮ้ยกูเป็นสโคป
โอ้ยผมเป็น เอ็ม จี
เออกูเป็นแอซิดอีกแล้ว
เฮ้ยกูเป็นสโคป
เมื่อกี้ใน cutscene มีคนอยู่บนหลังคาตรง
มึงตาตาดีเฮ้ย
นี่ไอ้เหี้ย
กูยิงเองกูยิงเอง
ผมผมเป็นหน่วย fire squad อะ
มึงมี scope มึงก็ยิงไปสิ
มันมันไม่มันหลบอยู่เว้ยมัน มันไม่โง่นะบอย
เอ้ยออกมาดิ
กูมีลูกซองกู
ระเบิดนะพวกเองระเบิด
ไอ้บอยมึงมีลูกซองมึงตรงไปเลยข้างหน้าเลย
มีลูกซอง
ตรงรูนั่นน่ะที่กู
เดินไป
mark
มันเข้ามาด้านขวาเดี๋ยวกูเดินมายิงก็อย่ายิงกูนะ
ได้เลย อ๋อบูมบูมอยู่ขวามือบอยนะบูมอยู่ขวามือบอย
กูรู้แล้ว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 
รู้สึกว่าบูม
เฮ้ยขวาเลยขวาไอ้เหี้ย
<laughs>
เกือบตาย ต่อโอ้ยเอาเอาเอาไอ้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 โดนไปสิบนัดไม่ตายกูลงตา
เอาตาย <laughs> กูไปแล้วเหรอ
ไอ้บูไม่ตายบูไม่ตายกูโดนไปสิบกูโดนไปสิบนัดเลยเมื่อกี้
ยัง กูไม่ตายได้เหรอ
โอเค
จะ recovery ไงเนี่ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
ต้องต้องให้เพื่อนต้องให้เพื่อน
เอออยู่นิ่งๆต้องอยู่นิ่งๆ
ไอ้เหี้ยนั้นเมื่อกี้ <laughs> นั่นเมื่อกี้กูเป็นศพคนจะเป็นศพไปแล้ว
ไอ้บูไม่กี้โดนโคตรเยอะนึกว่าตายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ถูก
พี่ โอ้ย
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิด วิ่ง
ติดแกร็กเมื่อกี้คืออะไรไปแล้ว
ใช่ป่ะใช่ป่ะวะ
แกร็กเมื่อกี้คืออะไรแกร็กเมื่อกี้คือระเบิดหรือแกร็กอะไร
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูยิงกูยิงเองไอ้สัตว์
<laughs> ดังแกร็กเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราต้องตามหาเราเราต้องเราต้องตามตามหาคลังปืนมันแล้วก็ไประเบิดคลังปืนมันด้วย
โอ้โห
ซี โฟร์
ระเบิดคลังปืนด้วย ซี โฟร์ โอเค
ใช่เราต้องไปหาคลังปืนมันคลังแสงมัน
โอ้ยกด
ไอ้เหี้ยเราเราเดิน
กด X ได้นะเรากด X ได้นะ
เราเดินเราเดินตามเขาได้ปะวะไอ้เหี้ยกูกลัวยิงเพื่อนตัวเองว่ะ
เมื่อกี้ก็ยิงไปแล้ว ต้องลองยิงด้วยว่าเราสลับอะไรไปยังไงอะ
เนี่ยมีสามนัดอะกูลองยิงนะ
อ่ะฮะ
ใครยิงเหี้ยอะไรใครยิงเหี้ยอะไร
อ๋อมันมีแค่มันมีอ๋อก็บอกว่ากูยิงไอ้เหี้ยมึงพูดไปตะกี้
ไอ้เหี้ยบอยถ้ามึงไปลบจริงนะกูว่ามึงน่าจะแบบเป็นคนที่โดนหงุดหงิดที่สุด
ตายยัง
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 มันล็อกอาร์แล้วไม่รู้ตายยัง
เฮ้ยมีมีมีไอ้เหี้ย mortar อีกแล้วเหรอ
มีมอมี mortar ใช่ใช่มี mortar ระวัง แถวหลังคา
อยู่ข้างหน้าเราเลยอยู่ข้างหน้าเราเลยเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเลยเนี่ย
เออกูเล็งซ้ายให้กูเล็งซ้ายให้เออเออกูเล็งซ้ายให้
หลังคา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 บ้านเหลืองหลังคาบ้านเหลืองหลังคาบ้านเหลือง
หลังคาบ้านเหลืองโอเคโอเค
แต่ครับบ้านเหลืองเราต้องบุกบ้านเหลืองเท่านั้น
เฮ้ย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 ใครยิงอ่ะเหี้ย
กูกูปาระเบิดกูซัดระเบิด กูซัดระเบิดนะ กูคว้างไปที่บ้านเหลือง
ข้างบนข้างบนหลังคาบ้านเหลือง
กูปาอีกกูปาอีก คว้างระเบิดไปแล้ว ไปหลังคาบ้านเหลืองสองตัวเว้ย ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมึงตรงนี้มีควันแดงคือควันแดงควันแดงคืออะไรควันแดงคืออะไรใครปาควันแดง
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว กูไม่รู้
มีคนปาควันเฉยๆใช่ควันบังเฉย
ว้าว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 
เอ่อตอนนี้กูอยู่แถวๆเอ่อทางซ้ายของบ้านเหลือง
กูอยู่ทางขวาบ้านเหลืองกูกำลังจะเข้ากูกำลังจะเข้า
โอเคกูกูกูไปทางซ้ายนะกูไปทางซ้ายนะ
เปิดไฟแป๊บนึง
กูตามไป กูตามไปด้วย
ดูไฟฉาย
ผมปัง ผมปังสมมติกดกด X เปิดไฟฉายผมเปิดไม่ได้ผมเป็นไฟสคอร์
อุ้ย
ไอ้เจมส์
เออช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โหเฮียนัดเดียวจะตายเลยอะ
ผมมองไม่เห็นนะในบ้านใครก็ได้เข้าไปดิ
กูเปิดไฟฉายอยู่นะกูเปิดไฟฉายอยู่
ผม ผมตามหลังพี่บูมเลย
ทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนล้อมข้างนอกข้างนอกหลายตัวมาก
ทางนี้ไปไม่ได้
อย่าไปอยู่ตรงประตูดิอย่าอยู่ตรงประตูดิอย่าอยู่ตรงประตูดิ
โอ้ย มันมันมันต้องฮิวมันต้องฮิว ไอ้บอย
ใครยิงระวังระวังระวังมีคนข้างหน้ากูมีคนข้างหน้ากูระวังมีคนหลายคนเลยเจมส์
มันอยู่ข้างนอกมึงไม่เห็นเหรอ
ข้างนอกเห็นแล้ว
ยัดแสงกู โอ้โหมันยิงทะลุเข้ามาเลยอ่ะบอยมันได้ยินเสียงเราอ่ะกู
อย่ายิงหัวว่ะ
กูระเบิดซัดไปนะห้องแคบ
แต่มันบอก I'm hit แล้วเมื่อกี้
บอยยิงใช่ปะ
กูยิง
โอเค
ไอ้มันบอก I'm hit ไม่รู้ว่าพี่บอยโดนฮิตหรือใครโดนฮิต
กูไม่โดนกูไม่โดนกูไม่โดน
กูเปิดห้องซ้าย
อือเต็มหัวกูเลยเหี้ยด้านหลังบ้านนี่
เอา ดับแล้วเหรอ
มีคนอ้อมมีคนอ้อมหลังนี่
โอ้ย
โอ้
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
กูเคิร์ฟบูมกูเคิร์ฟบูม
คบบุ้งก่อนคบบุ้งก่อน
กูฮิวบูมกูฮิวบูม
ระวังระวังระวังเกตระวัง
โอ้โหเทยา
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าผมตาบอด
กด X กด X
เบเกตปั๊มยาพี่หน่อยเบเกตขอขอขอ
ไอ้บอยอยู่ไหนไอ้บอยอยู่ไหน
กูล้มกูล้มกูล้ม
กูมากูมา คือบอทมันบอทมัน
บันไดบันไดอยู่ข้างนอก
มันรู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ยมันยิงทะลุเข้ามาเลย
บอดมันยิงแบบหืม
ตายหนึ่ง
โอ้ยเยอะเลย
ไม่ตายได้ว่าบอทแม่งใส่เสื้อเกราะ
มันนึงไม่ขอเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนอย่าเปิดตู้อย่าเปิดตู้อย่าเปิดตู้
โอ้โห
มีบ้างไปกินกลาดไป
ใครมีไม่ได้ผมขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมดูหลังฮะ
ไอ้บอยมึงบอยมีมีตัวอยู่ซ้ายมือมึง
กูชั้นสองกูอยู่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 ชั้นสองหมอท่าตายแล้วหมอท่าตายแล้วหมอท่าตายหมดแล้ว
แล้วเมื่อกี้กูอยู่กับใครวะ โอเค กูอยู่ชั้นหนึ่ง
บอยไปได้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 
กูยิงไม่ได้เป็นลูกน้อง
ตายยังไม่รู้
กูจะกูกูนั่งกูนั่ง
เอามึงนั่งออกซ้ายไปดูออกขวาไปไปไป
ใครไอใครไอ
กูกูไอกูไอกูไอ
ไม่รู้ไม่รู้
โอเคหมอท่าเคลียร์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 
โอเคชั้นล่างกูยิงไปสามตัวชั้นล่างกูยิงไปสามตัว
ว่าพี่บูมจะยิงสาดเข้าหัวเต็มเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย ภาพดำเลย
เอาตายแล้วเหรอ
กูตายมันโดนยิงหัว
ไอ้เหี้ย
พี่บูมโดนยิงหัวตอนนั้นตา
กูโดนสไลด์ได้เลย
กูยิงไปตั้งหลายตัวแล้วนะมันยังไม่หมดอีกเหรอ
ต้องเราเปลี่ยนต้อง
อ๋อ เอาสัญญาณสัญญาณเอ่อพวกมึงได้ยินกูไหมพวกมึงได้ยินกูไหม
ใจเย็นใจเย็น
โดนแจมโดนแจมสัญญาณเราโดนแจมสัญญาณ
อ๋อโดนแจ้งสัญญาณเหรอ เอ่อจะให้กูทำยังไงกูอยู่ข้างล่าง
กด space bar ค้างไว้วิทยุหน่อยมาแล้วมาแล้ว
เอ่อ โอเคโอเค พูดแบบ local ยังไงวะ
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวไปเช็คบ้านหน้ากันเผื่อมี
โอ้โหโอ้โหทำไมเราไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
บ้านบ้านสีฟ้า
มีเมียกระสือให้กูไหม บ้าน กูเล็งขวาให้ไปกูเล็งขวาให้มึงเล่นไปมึงเล่นไป มันยิงสุ่มมาเลยวะ
ทำไมผมไม่ได้ยิงใครเลย
เอ่อกูมีระเบิดควันกูมีระเบิดควัน
เทีย
เอ่อระเบิดควันเอ่อมัน
ขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบนไหม
มัน มันจะไอมันจะไอมันจะไอเดี๋ยวระเบิดควันทำงานมันจะไอไหม
ไฟฉายแม่งมีไม่ไฟฉายแรงสูงหรือไงวะ
ใครมีไฟฉายต้องนำอะไฟสควอตมันไม่มี
โอ้พี่พี่พี่นำเข้ามาละพี่นำเข้ามาละ
เจมเจมนำไอเจมนำอยู่
ไฟฉายผมเป็นแค่ปืนพกอะ
ไอเจม
มันหลบอยู่ตรงมุมเลย
เจมขึ้นมา
อยู่ข้างล่างป่ะมันให้เราทำอะไรนะ
มันไม่ให้เราหาคลังแสงเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวผมแปะ
หาคลังอาวุธ
ซี โฟ ลองออกจากบ้านหลังนี้นะ
เริ่ม ออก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 จากบ้านหลังนี้ตรงไหนวะ
ออกตรงไหนวะ
ไม่รู้ผมแปะ ซี โฟ เลย
คิดไม่แล้วมึง
เจอกันบ้านเหลืองเจอกันบ้านเหลืองเจอกันบ้านเหลือง
แล้ว โอเคเวเกต
ผมต้องออกผมต้องออก
ฮึบ
ระเบิดถูกเซตแล้วหนีเร็ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
กูอยู่บ้านเหลืองกูอยู่บ้านเหลืองกูอยู่บ้านเหลืองชั้นสองบ้านเหลืองชั้นสอง
เจอกันที่บ้านเหลืองเจอกันที่บ้านเหลือง
อืม
เรียบร้อยระเบิดแล้ว
แล้วเฮียนั่นใครอ่ะ
กูกูบ้านเหลือง
ผมผม วิ่งมาแล้วกลับไปจุดนัดพบ
โอ้ยมันมันโถม
ดูซ้ายดูขวากูด้วยนะดูซ้ายดูขวากูด้วยนะ
เออกูดูซ้ายกูดูซ้าย
กูดูหน้ากูดูหน้ากูดูหน้า
ไปเลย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 
เราต้องไปอีกทางไม่ใช่เหรอ
ทำไม่ทางนี้เหรอ
เอา
ลองไปซ้ายหน่อยลองลองผ่านบ้านฟ้าไปอีกบ้านฟ้าเดิม
นี่ไง ฮะทำไมรถ
เราต้องออกขวาเราต้องออกขวาบอย ตรงไปข้างหน้านี่
โอเคออกขวา
บ้านฟ้าเดิมอะ
แต่ขวามือมึงมีคนนะ
ตาย ตาย ตรงนี้มีจุดมีควันเขียวนะคืออะไรอะ
กูจะข้าม ก็
ไม่
ควันเขียว
ก็จุดกูอยู่ตรงนั้นละเจมส์ข้างบน
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตาย
ขวามือเจมส์
ตาย
ตายพี่เจมส์ตายไปแล้ว
โอ้ยโง่เอ้ย
อ๋อเออจุดเขียวจุดเขียวลองไปจุด
ก็พี่ก็พี่
มันต้อง
เขียวจริงด้วย
ก็พี่นำถูกแล้วก็พี่ก็กูนำถูกแล้วกูมาทำกูพามาทางนี้ไง
ไปจุดเขียวบอย
แล้ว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  mark ของใคร mark
เมื่อกี้แบบมาสามตัวเลยอะ
ขวามือมีคนไปเก็บขวามือมีคน
อืม ออกกี่ตัว
ตายอีกตัวนึง
ตายตายสวย
เราขึ้นบ้านเราขึ้นบ้านเหลืองกันไหมข้างหน้าเราเนี่ย
มา รถรถรอรถเรามารถเรากำลังมา
น่าจะเสร็จแล้วป่ะภารกิจอะ
รถมาแล้ว ไปกิจเสร็จแล้วน่าน่าไปอันต่อไป
เสร็จแล้วเหรอ
จะไปอันต่อไปเหรอ
ไปต่อไปอีกเหรอ
ไม่ไปไปต่อไปคือนั่นไงไอ้ต่อต่อจากอันนี้ที่อพาร์ตเมนต์อะ
ไป let's go
อ๋อ
เจม
มันบอก let's go แล้ว
ไปไปไปเข้าเข้า
โอ
โอ
เฮ้ย
้จบแล้ว
มาสี่กับส้อง
มาสิครับสอง
<laughs>